ประเสริฐ นะครับให้ถึงที่สุดให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่อธิษฐานข้อแรกแต่ข้อที่สองก็ตามมาทันทีเลยครับเรื่องว่าก็ให้มีลาภยศสรรเสริญให้มากให้ ผม ต้องบอกพี่น้องว่าผมแถบไม่อธิษฐานเลยถ้ามีบอกลูกเมียทั้งหมดครับผมลูกหนึ่ง เมียหนึ่งครับ <laughs> ชัดเจนนะครับลูกอย่างเล็กเลยบอกลูกไม่สร้างไรให้นอกจากการศึกษาให้ลูก ดังนั้นผมบายไหมครับผมบายที่สุดครับ คือไม่ต้องเที่ยวแสวงหาทรัพย์สินครับเพราะลูกแค่ให้เรียนให้สูงสุดแต่ว่าจะไม่ให้มีทรัพย์สินเพื่อลูกเขาอยากบวช เราจะสาธุอนุโมทนากับลูกเป็นชนชั้นรายสมบัติไปเลยก็ดีไม่ถูก ลูกอยากเป็นนักดนตรีลูกอีเป็นไรแล้วแต่ลูกเลยครับต้องตามใจลูก ใช่ไหมครับถ้าลูกบอกอยากมีเงินก็ไม่ห้ามแต่ลูกก็ห้ามเอง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจครับดังนั้นจึงเรียนพี่น้องด้วยการสื่อสารที่แบบพเนียครับอยากจะบอกพี่น้องว่า ทีมนครพิวัตรอยากให้พี่น้องช่วย ถ้าพี่น้องไม่ช่วย ก็ไม่ได้เป็นเลยครับ ก็ไม่ได้พัฒนาเลยครับ เพราะเหมือนกับสวนี่เลยครับถ้าพี่น้องไม่ช่วยก็ไม่ได้เป็นเลยครับซึ่งการช่วยเนี่ยผมแรงอีกสั้นอีกเดียวเลยอีเลิกแล้ว ก็คือ การช่วยของพี่น้องช่วยพรือ พี่น้องที่เคารพครับผมทำการเมือง เป็นการเมืองแนวไม่เนี่ย พี่น้องอย่าให้ทำแบบเก่านะในเมื่อผมไม่เอาไรผมบอกแล้วแหละพี่น้องพิสูจน์ผมได้ตลอดชีวิตนะ ก็ต้องอย่าให้ผมออกต่างกัน พี่น้องก็ต้องอย่าเอาต่างผม ถ้าพี่น้องเอาต่างผมคนละ500คนละพันเนี่ยครับเที่ยวนี้เขาอีแผ่นากันเท่าไรพี่น้องสามไหมครับซ่องแส้นเสียงคนนะ คนแผ่อาจจะแส้นว่ากันไปแล้วได้ข้าวว่าซะซี่ทีม พี่น้องที่ก็รบคนมาเลือกตั้ง5-6 แสนคนถ้าใช้เงิน ไปซื้อเสียงหรือว่าอีไปเลี้ยง ผมบอกพี่น้องเลยนะครับต้องใช้เงินต่ำสุด150 ล้าน แล้วเขาก็ทำกันอยู่นะครับตัวไปกับอบจนี่150 ล้านนะครับแต่200 ล้านก็คุมไม่พี่น้องถ้าคิดไปเอาเปอร์เซ็นต์นั้นเพราะงบประมาณอบจปีละ1,000 ล้าน นี่พยายามหักรายจ่ายประจำแล้วนะครับ4 ปีกับ 4,000 นี้เอาตัวเล็กกลมๆเลยกัน พอ 4,000 พี่น้องครับถ้าเอา 20% มั่ง 30% มั่ง 50% มั่งเฉลี่ย 30% เลยกัน4 32ครับ หนึ่งสมัย1,200 ล้านนั่นคือรายได้ แต่ว่าลงทุนสัก200มันก็เลือกกำไร1,000 ล้านเลยครับหนึ่งสมัย คนลงทุนมันก็คุ้มครับ แต่พี่น้องผมถามที่ไอ้ปัญหาที่มันสะท้อนกันเนี่ยรวมถึงเยาวชนนี่เคยนุ่นครับ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพบ้านเมืองเคยแล่ครับ แต่ที่สุดถ้าไม่มีใครมาสู้ครับผมเรียนพี่น้องนะครับถ้าว่าไม่มีใครมาสู้ถึงที่สุดคนมีตังหนาตลอด วัฒนธรรมการเมืองก็จะเสียหายครับ แต่ถึงที่สุดเนี่ยบ้านเมืองไม่ได้อยู่กันปรื้อกับลูกหลานอีบนกับใครคราวนี้ว่าคนไม่มีคุณธรรมเด็กไม่คิดดีทำดีเพราะเราไม่กล้าสู้ให้ผิดให้ลูกหลานเราเห็น ดังนั้นผมเดินนำหน้าแต่อยากให้พี่น้องมาเคียงบ้าเคียงไล่เดินเถาๆกัน รวมกับศิริวัฒน์ไกรสินในฐานะหัวหน้าทีมนครพิวัตร นะครับลงเสนอทีมเนี่ยลงอบจ.ไม่มีหัวคะแนน แต่ทุกคนสำคัญ ทุกคนช่วยห้าเสียงช่วยทำความเข้าใจว่าเรามารวมมือพร้อมใจกันสักที สร้างการเมืองแนวใหม่ มุ่งพัฒนาให้บ้านเมืองเติบโตให้ลูกหลานเยาวชนเข้มแข็งและให้ประชาชนลืมตาอาปากมีอนาคต ไม่เอาตัง ต้องพนีครับเมื่อวันนี้ที่พี่น้องทำเลวนะพี่น้อง สำรวจตัวเองนะครับ เพราะพี่น้องบางคนยังไม่เชื่อมั่นแนวทางนี้ว่ามานาไม่สิริวัฒน์ถ้าไม่มีตังค์กัน พี่น้องสำรวจเลยนะครับวันนี้พี่น้องได้ตังค์สักบาทไหมครับ พี่น้องได้น้ำมันรถ แม้แต่สักลิตรไหมครับ พี่น้องไม่ได้รับแม้แต่ ลิตรเดียว10 บาท1 บาทก็ไม่ได้แต่ใส่พี่น้องมาครับ หนึ่งพี่น้องเมตตาศิริวัฒน์เมตตาเจนวิทย์ทีมนครพิวัตรสองพี่น้องสนใจพี่น้องเอาตัวเองครับไม่มีส่วนรวมมันเกิดได้พี่น้องครับ แต่ละเวทีต้องการคนร้อยคนวันนี้ร้อยว่า ไซมันเกิดได้ครับดังนั้นไซเมื่อทุกชุมชนตำบลอำเภอ ไซมันทำไม่ได้ครับผมผ่านมาแล้ว16ตำบลทำได้เม็ด ดังนั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับและเยาวชนคนหนุ่มสาวที่น่ารัก เชื่อมั่นเถิดว่าถ้าเมื่อใดเราลุกขึ้นสู้พร้อมๆกัน เราประกาศว่าเราจะเดินไปบนหนทางนี้เป็นหนทางที่เราไม่เคยลองมาเลยครับ ผมเอาตัวเองเข้ามาการันตีเอาตัวเองเข้ามา ประกันทั้งหมดว่าจะเดินไปบนหนทางนี้ถ้าเราลองเราทำกันผมแน่ใจว่านครศรีธรรมราชมีอนาคตและบ้านอื่นเมืองอื่นจะต้องมาแล่ตัวอย่าง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนที่มาแล่ตัวอย่าง ทำด้านเดียว เรื่องมูลนิธิเรื่องเยาวชนก็มาแล่แล้วครับ แต่ทำได้ฮิตเดียวปีละ1,000 คนแต่เด็กติดยาอยู่ปีนึงแสนคนครับเหี่ยวซี่ม่วง ซึ่งไม่ใช่เป็นความผิดเด็กเขาว่าเวเขาไม่ได้รับการยอมรับทางอื่นเมื่อที่น้องก็บอก มาอยู่ในมูลนิธิ1,000 คนต่อปี ติดยามา40-50 คนไม่มากแต่40-50 คนนั้นเมื่อมาอยู่ให้เม็ดครับ คนละเรื่องกับกระบวนการบำบัดฟื้นฟูแต่ผมไม่ได้ดูถูกกระบวนการบำบัดฟื้นฟูนะครับผมมีกระบวนการแนวทางของผมซึ่งลองผิดลองถูกในฐานะนักกิจกรรมมา30 ปีครับมารวมกับน้องๆทำอีก10 ปีครับ จึงเห็นว่าอ๋อแนวทางไหนที่สามารถพัฒนาให้เด็กห่างอบายมุขได้ทางยาเสพติดหรือเรื่องอื่นๆแล้วแถมนอกจากไม่ติดยาแล้วทำให้เขา คิดดีทำดีและคิดเป็นทำเป็นพร้อมรับมือกับอาเซียนครับไม่ว่าอีรวมมือหรือแข่งขัน นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจทำค่าแต่งบประมาณค่าแต่การเป็นฝ่ายบริหารซึ่งไม่เคยเป็นเลยในชีวิตการเมืองนะครับ สุดท้ายพี่น้องครับน้องเจนวิทย์ไกรศิลป์ หลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ผมเรียนนะครับ เจนวิทย์ไกรศิลป์เป็นน้องบ่าวผมแท้ๆนั่นยังไม่ใช่สำคัญกับประเด็นนี้ สำคัญก็คือเขาเป็นคนที่ติดทองลั่งพระมาลอด ตั้งมูลนิธิตั้งแต่วันแรกเจนวิทย์เป็นรองประธาน แต่คนที่มีชื่อก็คือศิริวัฒน์และกับประธานคนรู้จักศิริวัฒน์แต่คนที่ก้มหน้าหงุดหงุดทำงานตลอดคือเจนวิทย์ไกรศิลป์มาตั้งมูลนิธิอิ่มบุญ ศิริวัฒน์เป็นประธาน ซ่อวอลาวคนก็รู้จักศิริวัฒน์แต่คนที่ประสานงานทุกอย่างรู้จักคนเมื่อวันนี้คนที่เชิญคน ก็คือเจนวิทย์กับน้องกฤษดาไกรศิลป์น้องบ่าวผม นะครับ นอกจากนั้นพี่น้องครับเจนวิทย์ไกรศิลป์เป็นประธานเครือข่ายคนรักถิ่นโดยตัวเขาเองนะครับก็เป็นดาวฤกษ์ แต่ว่า เวลาคนมักเอามาเปรียบเทียบกับศิริวัฒน์ว่าศิริวัฒน์ มันดังแต่เจนวิทย์อาจจะไม่ดังก็เขาไม่ตั้งใจดังกับเขาตั้งใจปิดทองลั่งพระ มาตั้งแต่ตอน โดยความที่เขามีจิตอาสามีจิตสาธารณะเจนวิทย์จิตอาสา มีคนที่เปลี่ยนนามกุลให้ <laughs> นะครับคนที่รู้จักเขาดี วันนี้เข้ามาเป็น ผู้ประสานงานทีมนครพิวัตรเป็นแกนนำ งานที่มันเกิดเพราะเจนวิทย์มูลนิธิที่สำเร็จเจนวิทย์ วันนี้เจนวิทย์ลาออกจากราชการที่เขาไม่เคยมีความด่างพร้อย ได้มาพักเย้ยแหละครับมารวมทีมเขาตั้งใจอีมาเป็นกำลังเสริม กำลังลัก ให้กับทางผมให้กับทางทีมนครพิวัตรผมเองอาจจะต้องไปทำมูลนิธิไปทำอิ่มบุญทั่วประเทศไปทำเยาวชนทั่วประเทศหรือวันข้างหน้าถ้าตัดสินใจทำการเมืองระดับชาติอีกที่ไม่รู้ทำอะไร นะครับ ท้องถิ่นหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีคนแล่ชื่อเจนวิทย์ไกรศิลป์ก็ฝากน้องเจนวิทย์ไกรศิลป์ไว้ให้กับพี่น้องด้วยถ้าเกิดว่าทีมนครพิวัตรตัดสินใจส่งเจนวิทย์ไกรศิลป์ซึ่งเข้าใจว่าคงไม่กี่วันนี้ครับเพราะว่าที่ไปฟังไล่แห้งมาแล้วนะครับ ก็ชี้มือว่าถ้าศิริวัฒน์ไม่ลงก็คือเจนวิทย์ไกรศิลป์แทบทั้งเม็ดเพราะผมนี่ไม่ได้เปิดเจนวิทย์มาเลย นะครับไม่ได้เปิดเลยไม่ได้เชียร์เลยให้เป็นเรื่องของเขาเองการเมืองเนี่ยมันไปเชียร์ไม่ได้ครับ ไปดันไม่ได้ครับวัวกินหญ้าไม่กินหญ้าค้มคอไม่ได้หรือแมวก็เหมือนนะครับซึ่งเจนวิทย์ก็เหมือนกันครับแต่วันนี้ผมคิดว่าการพิสูจน์ตัวเองมาไล่เวทีมีความชัดเจนทีมงานนครพิวัตรก็คงจะคุยกันใน2-3 วันนี้พี่น้องคอยแหล่ซื้อนะครับดังนั้นก็ฝากน้องเจนวิทย์ไกรศิลป์ไว้ด้วยฝากแนวทางการเมืองแนวไม่ไว้กับพี่น้องและขอบคุณพี่น้องที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าและพี่น้องเห็นแววตาและพี่น้องเมตตาผมเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมขอบพระคุณจริงๆจนกว่าจะพบกันไหมพี่น้องครับสวัสดีครับ